สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูแคทอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ จากการที่เด็กๆได้ส่งงานการคัดตัวอักษรเข้ามาให้คุณครูดู คุณครูต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าเด็กๆมีพัฒนาการในด้านของการเขียนดีขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ คุณครูขอปรบมือให้ดังๆเลยนะคะ เยี่ยมยอดมากๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ แต่ยังไงนะคะ คุณครูก็ขอเน้นย้ำในเรื่องของการเขียนตัวอักษร หัวกลมๆ ตัวตรงๆ เต็มบรรทัดตามแบบของคุณครูด้วยนะคะ และสำหรับในวันนี้ คุณครูก็มีกลุ่มตัวอักษรกลุ่มใหม่ มาแนะนำให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกันค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าจะมีตัวอักษรใดบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักตัวอักษรกลุ่มใหม่พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆเด็กๆทราบไหมคะ ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่าอะไร ตัวอักษรตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าขอไข่ ตัวอักษรขอไข่ออกเสียงว่าขอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรขอไข่ออกเสียงว่าขอ ขอ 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 ตัวต่อไปนะคะ ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่าฉอฉิ่ง ตัวอักษรฉอฉิ่งออกเสียงว่าฉอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรฉอฉิ่งออกเสียงว่าฉอ ฉอ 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 ตัวอักษรตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า ตัวอักษรถอถุง ออกเสียงว่า ถอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรถอถุง ออกเสียงว่า ถอ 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 ตัวอักษรตัวต่อไปนะคะ ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า ผอผึ้ง ตัวอักษรผอผึ้งออกเสียงว่า ผอ ดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรผอผึ้งออกเสียงว่า ผอ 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 ตัวอักษรตัวต่อไปนะคะ ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า ตัวอักษรฝอฝา ตัวอักษรฝอฝา ออกเสียงว่า ฝอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรฝอฝา ออกเสียงว่า ฝอ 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 ตัวอักษรตัวต่อมานะคะ ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่า ตัวอักษรสอเสือ ตัวอักษรสอเสือออกเสียงว่า สอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรสอเสือออกเสียงว่า สอ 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 ตัวอักษรตัวต่อไปนะคะ ตัวอักษรตัวนี้เราเรียกว่าตัวอักษรหอหีบ ตัวอักษรหอหีบออกเสียงว่า หอ เด็กๆดูปากคุณครูชัดๆนะคะ ตัวอักษรหอหีบออกเสียงว่า หอ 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 หลังจากที่เด็กๆได้ทำความรู้จักกับกลุ่มตัวอักษรกลุ่มใหม่กันไปแล้ว ต่อไปคุณครูก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะเด็กๆ
เกม รู้ไหม ฉันคือตัวอักษรใด กติกาในการเล่นเกมนะคะ คุณครูจะมีรูปภาพมาให้เด็กๆ ช่วยคุณครูดูซิว่า รูปภาพนั้นขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใด โดยคุณครูจะจับเวลา ห้า วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง รูป เสือ เสือ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ เสือขึ้นต้นด้วยตัวอักษรสอเสือนั่นเองค่ะ เยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สอง รูป ถุง ถุงขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ ถุงขึ้นต้นด้วยตัวอักษรถอถุงนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ ข้อที่สาม รูป ฉลาม ฉลาม ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ฉลามขึ้นต้นด้วยตัวอักษรฉอฉิ่งนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่สี่ รูป ผึ้ง ผึ้ง ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ผึ้งขึ้นต้นด้วยตัวอักษรผอผึ้งนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่ห้า รูป ห่าน ห่าน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ห่านขึ้นต้นด้วยตัวอักษรหอหีบนั่นเองค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ